การแข็งแรงนะครับ นี่คือ การห่อแบบไว้กินเองนะการห่อแบบไว้กินเองนะครับ สวัสดีครับพบกับตะพูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เรามานะฝรั่งของเรานะครับ เทคนิคการห่อฝรั่งนะครับลูกประมาณไหนห่อได้ครับนี่ครับ ลูกประมาณนี้ครับเนี่ยฮะ ห่อแล้วจะไม่ร่วงห่อแล้วจะผิวสวยห่อแล้วจะได้กินนะครับเนี่ย ต้องลูกติดประมาณนี้ก้านแข็งแรงนะครับ ห่อเราห่อด้วยอะไรเราห่อด้วยพวกนี่ฮะกระดาษ เราห่อทางนี้นะฮะ นี่ฮะ เราก็ใช้แม็กเย็บนะครับนี่คือ การห่อแบบไว้กินเองนะการห่อแบบไว้กินเองนะครับ แนบดีบข้างคู่ครับเนี่ย แล้วมันก็จะไม่ ร่วงนะฮะนี่ฮะ ห่อฝรั่ง ไส้แดงครับปลูก1 เดือน ได้กินครับติดลูกครับ เป็นพันธุ์ที่ ดีมากๆเลยนะครับ ต้นพันธุ์จากนะฮะช่วยนะ เขาก็ขยายกิ่งพันธุ์ขายครับก็กิ่งพันธุ์เขาดีมากเลย เนี่ยเพราะว่าเราปลูกแล้วเราปลูกปุ๊บเราติดลูกก็ได้กินเลยอะ การดูแลของผมก็รดน้ำนะปลูกในตะเข่งนะครับรดน้ำนะครับ รดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับเช้าเย็นนะฮะ เนี่ยฮะ รดน้ำเช้าเย็นนะ เนี่ย นะครับ ปลูกฝรั่งห่อฝรั่งไส้แดงครับนี่ครับปลูกในเข่ง1 เดือน ออกลูกโดยต้องห่อครับแล้วก็จะมีลูกพันนี้อีกนะฮะลูกพันนี้ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับแต่เรายังไม่ห่อ เราก็อาจจะเด็ดทิ้งหรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกันยังดูก่อนครับ เนี่ย อันนี้ก็ติดแล้วเอาไว้ดูว่าให้ดูว่ามันดก ปลูก1 เดือนแล้วมันดกมาก ดกดีปลูกในตะกร้านะฮะ ดกมากเลยฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้ก็มาแทครับ ปลูกเทคนิคห่อฝรั่งนะครับลูกประมาณนี้ยังห่อไม่ได้นะก้านมันยัง เนี่ยก้านมันยัง เข้มไม่พอ นะฮะอันนี้ได้แล้วนะฮะ ก้านเข้มพอแล้วนะฮะลูกเข้มพอแล้วติดแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ เทคนิคการห่อฝรั่งไส้แดงให้ได้กินลูกลูกไม่หล่นลูกไม่ร่วงนะครับ ง่ายๆครับผมนี่ครับปลูกในเข่งก็ได้กินครับ